โหล นี่หยัง อ๋อยืมเงินติ เอาเฮ็ดอิหยังเงินหลายปานน่ะ อืม ฮอดแสนพุ่นน่ะ ตาย หามาสาวเงินแสน เอ้ยถามยายเบิ่งก่อนเด้อ มันว่าจั่งใด โอ้ ยายว่าให้ห้าหมื่นพุ่นน่ะ ห้าหมื่นพุ่นน่ะยายว่า เออเอาห้าหมื่นห้าหมื่นเนาะโอเคโอเคเอาส่ำนั้นล่ะซั่น
ข่อยบอกว่าบ่ให้ยืม
ผมคือว่าเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้
หยุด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 บ่แม่นว่าห้าหมื่น
เอ้าเจ้าเฮ็ดจั่งซี้เนาะก็ว่ามันห้าหมื่นเนาะ
โอ้ย ข่อยบ่อยากปากข่อยเสียงมันสิเข้าในโทรศัพท์ก็เลยว่าหยุดหยุดหยุด
เอ้ย
Why?
ห้าหมื่น
<laughs>
เออ นี่ล่ะ